ให้ดูบรรยากาศค่ะว่าวันนี้น้องฝนมาทำอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูนิดๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆลุ้นไปติดตามใน YouTube นะคะ
อายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงาม กินข้าวแลงแล้วกา รู้จักไหมคะเพลงนี้
ไม่รู้จักค่ะ
เพลงบนดอยนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
กำลังปิ้งหอยค่ะ
ปิ้งหอยแล้วไม่ร้อนเหรอคะ
ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
โอ้โห หอยไม่สุกเหรอคะเนี่ยป่านนี้ สุกก็ยังคะ
อ่าสุกพอดีเลยค่ะ
โอ้ยงั้นขอชิมหอยหน่อยได้ไหม อือหือมาโอ้โหนี่อันนี้อันนี้นี่ไม่เรียกสุกนะคะนี่เรียกเดือดเลยค่ะ อันนี้เป็นหอยกาบบนดอย
ใช่ค่ะ
น้ำฝนคนบนดอยปิ้งหอยให้หม่อมแดกโอ้อ้ำ
Wow!
อืม คำแรกอืมอืมลวกลิ้น โอ้ยน้ำหอยมันไหล ลวก ลวกลิ้นเลย อืม โอ้ยน้ำฝน
นะคะ
หอยเหนียว ทำไงดีอะ แต่ดีนะมันเหนียวนะมันไม่เหม็น มันไม่ขาว แต่มันเหนียวหน่อยต้องเคี้ยวนานหน่อยนะ
ค่ะ
ใช้เวลานิดนึง โอเค
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเคี้ยวเราไปเคี้ยวตรงอื่นกันไหม
ได้ค่ะ
โอ้ยอู้ไม่ดื้อน้องไม่ดื้อเฮ้ย